สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ร้านเติมใจการเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาส่งงานนะครับให้กับคุณลุงเนาะ อยู่จังหวัด อุบลนะครับ ตัวนี้ ก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องผสมขนาด ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ พร้อมพร้อมใช้งานนะครับ แต่ว่าคุณลุงแกมีมอเตอร์ก็คือแกจะเอาเครื่องเปล่า ผมก็เลยส่งเครื่องเปล่าไว้ให้แกแล้วก็ติดตั้งมอเตอร์ให้แกเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สามารถผสมวัตถุดิบอาหารสัตว์ได้นะครับ แล้วก็ผสมปุ๋ยได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ มีชำระเงินปลายทางได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เก็บเงินปลายทางได้ สำหรับท่านใดที่เลี้ยงวัวเลี้ยง หมูเลี้ยงสัตว์นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ สะดวกสบายไม่ต้องใช้กระบะในการผสมนะครับ ลดเวลาการทำงานลงนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ในช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมฝากติดตามผลงานของร้านเติมใจการเกษตรด้วยนะครับ ร้านนี้มีแต่ของดีๆนะครับ โครงสร้างแข็งแรงทุกตัวนะครับ ตัวเครื่องมีประกันทุกตัว ตัวมอเตอร์มีประกันทุกตัวนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ให้ ทางร้านทำคลิปใหม่ๆออกมาเพิ่มเติมนะครับ นี่เลยครับ อันนี้เป็นการเทสนะครับ ในการผสมลุงแกใช้นะครับ ลุงแกใช้ตัวเป็นเปลือกมันนะครับ ในการนำมาเป็นอาหารเสริมให้วัตถุดิบวัวแกนะครับ วัวแกอยู่ประมาณสิบตัวนะครับ ก็ผสมให้กินทุกวันนะครับ ลุงแกบอกอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ โครงสร้างเราเราทำให้กวาดวัตถุดิบออกจากตัวเครื่องสะอาดเลยนะครับ แทบจะไม่มีเศษเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ